ท่านที่ประสงค์จะอภิปรายสองท่านครับคือท่านพรชัยวิชยะเลิศพันธ์ขอเชิญครับ
ครับผมขออนุญาตใช้ PowerPoint ไว้ครับขอ ช่วยขึ้น PowerPoint ได้เลยครับ
ผมอนุญาตตามมาตรา 55 เชิญครับ
ครับก็กราบขอบพระคุณ <coughs> ท่านประธานแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับกับผมพรชัยวิทยาเลิศพันธ์สมาชิกวุฒิสภาครับผมก็อยากจะขออภิปรายนะครับ ให้ความคิดเห็นต่อร่างที่ท่านกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่เนี่ยแก้มาในมาตรา 9 นะครับโดยที่มี keyword ที่แก้เนี่ยใหญ่ๆทั้งหมด4คำด้วยกันก็คือตัดคำว่ายินยอมออกไปนะครับเหลือแค่คำว่ารับรู้แล้วก็ตัดคำว่ามีคุณภาพออกไปแล้วก็เติมคำว่าเหมาะสมกับการดำรงชีวิตซึ่งเมื่อสักครู่ก็มีท่านกรรมาธิการคนหนึ่งเนี่ยออกมาบอกว่าให้มันสอดคล้องกับมาตราอื่นๆนะครับของร่างพรบนี้ผมก็เลยอยากจะตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับสไลด์ถัดไปได้เลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องกลับมาทำความเข้าใจร่างพรบนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตกลงมันมีหลักการและเหตุผลมีเจตนารมณ์เพื่ออะไรนะครับตามหลักการและเหตุผลที่เขียนไว้ในหน้าแรกของร่างนี้เลยก็เขียนเอาไว้ว่าร่างนี้เนี่ยร่างขึ้นมาเพื่อส่งเสริมและก็ให้ความคุ้มครองกับกลุ่มชาติพันธุ์ให้มีสิทธิดำรงชีวิตในสังคมตามวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็วิถีชีวิตดั้งเดิมตามความสมัครใจได้อย่างสงบสุขไม่ถูกรบกวนทั้งนี้เท่าที่ไม่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐนะครับอันนี้คือผมตัดตอนมาตรงที่มันสำคัญแต่ว่าก็ไม่ได้มีข้อความไหนที่บอกว่าร่างนี้เนี่ยมีไว้เพื่อให้รัฐควบคุมกลุ่มชาติพันธุ์ได้อย่างเบ็ดเสร็จและมีประสิทธิภาพมากขึ้นพูดง่ายๆนะครับร่างนี้เนี่ยมีไว้เพื่อส่งเสริมแล้วก็ให้ความคุ้มครองไม่ได้มีไว้เพื่อกำกับดูแลแล้วก็ลดสิทธิ์นะครับของกลุ่มชาติพันธุ์ครับไปสไลด์ถัดไปได้เลยครับทีนี้เรามาดูนะครับร่าง มาตรา 9 วงเล็บ 4 นะครับซึ่งทางคณะกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ได้แก้ไปนะครับจุดแรกเลยก็ที่ผมวงเอาไว้เป็นสีแดงนะครับก็คือตัดคำว่าและยินยอมออกไปนะครับนัยยะของการตัดคำนี้ออกไปคืออะไรการตัดคำว่ายินยอมออกไปจากมาตรานี้เนี่ยก็เท่ากับรัฐสามารถเพิกถอนที่ดินของกลุ่มชาติพันธุ์ได้โดยปราศจากความยินยอมแต่ต้องแจ้งให้รับรู้ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับแถมยังตัดสิทธิการรับรู้ล่วงหน้าเหลือเพียงสิทธิในการใช้สิทธิโต้แย้งตามกฎหมายอย่างอิสระเท่านั้นนะครับผมก็เลยอยากจะตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่รัฐนะครับจะทำการเพิกถอนสิทธิที่ดินนะครับหรือว่าใน มาตรานี้เลยเนี่ยบอกว่าต้องถูกพรากจากที่ดินเขตแดนทรัพยากรธรรมชาติและที่อยู่อาศัยของตนเนี่ย เราควรจะต้องให้ทางกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งเขาก็ถูกลดทอนสิทธิ์นะครับถูกเบียดบันสิทธิ์ให้เหลือน้อยมากๆแล้วเนี่ยควรจะได้รับความยินยอมจากเขาก่อนหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าแค่ให้แจ้งให้รับรู้ล่วงหน้าแล้วเราก็สามารถจะไปพรากเขาจากที่ดินเขตแดนทรัพยากรธรรมชาติและที่อยู่อาศัยได้เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นปัจจัย4นะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วถ้าเกิดมาดูในบรรทัดที่4นะครับของวงเล็บ4ที่ว่านี้เนี่ยมันก็มีตัดคำว่ามีคุณภาพออกแล้วก็ใส่คำว่าเหมาะสมกับการดำรงวิถีชีวิตแทนซึ่งเมื่อสักครู่ท่านกรรมาธิการก็อธิบายว่ามันจะได้สอดคล้องกับมาตราอื่นๆอันนี้ผมเข้าใจนะครับจะเพิ่มคำว่าเหมาะสมกับการดำรงวิถีชีวิตขึ้นมาเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ท่านตัดคำว่ามีคุณภาพออกไปทำไม นะครับคำว่ามีคุณภาพเนี่ยมันเป็นคำที่มีนัยสำคัญนะครับเท่ากับว่าการที่ตัดคำว่ามีคุณภาพออกไปเนี่ยมันเป็นการลดทอนสิทธิในที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติที่กลุ่มชาติพันธุ์พึงได้จากการที่ควรจะต้องมีคุณภาพซึ่งเป็นคำแสดงสิ่งที่ดีขั้นกว่าเนี่ยเหลือเพียงเหมาะสมกับการดำรงชีวิตเท่านั้นซึ่งไอ้คำที่บอกว่าเหมาะสมกับการดำรงชีวิตเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ตีความกฎหมายซึ่งก็อาจจะเป็นเพียงความจำเป็นขั้นต่ำที่ ในการดำรงไว้ซึ่งวิถีชีวิตเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีคุณภาพดีแต่อย่างใดซึ่งสองคำนี้นัยยะมันแตกต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญมากและผมก็คิดว่าประชาชนไทยทุกคนนะครับรวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยควรจะมีสิทธิที่จะเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติและที่ดินที่มีคุณภาพดีได้ครับก็เลยอยากจะตั้งข้อสังเกตครับสไลด์ถัดไปครับ ครับก็นอกจากนี้นะครับการที่ ตัดคำว่ายินยอมออกเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าการตัดข้อความนี้มันจะขัดกับมาตรา 10 นะครับของ UNDRIP หรือไม่นะครับมาตรา 10 ของ UNDRIP ซึ่งไทยก็ไปให้สัตยาบันไว้แล้วเนี่ยก็ระบุไว้ว่าชนเผ่าพื้นเมืองต้องไม่ถูกบังคับให้ออกจากที่ดินหรือเขตแดนของตนจะไม่มีการตั้งถิ่นฐานใหม่เกิดขึ้นโดยปราศจากความยินยอมที่มีการบอกแจ้งเข้าใจล่วงหน้าผมขออ่านเท่านี้นะครับแต่ว่าการที่ร่าง มาตรา10มาตรา 9เนี่ยนะครับมันเขียนเอาไว้โดยที่มีบอกว่าคำว่ายินยอมเนี่ยผมเข้าใจว่าเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรา 10 ของ UNRDIP หรือไม่และการที่ท่านกรรมาธิการเสียงส่วนมากไปตัดคำนี้ออกเนี่ยมันจะทำให้ข้อความนี้ขัดกับมาตรา 10 ของ UNRDIP ซึ่งเราก็UNDRIP นะครับซึ่งเราก็ไปลงนามไว้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งของการแก้ครับซึ่งผมก็อยากจะตั้งข้อสังเกตแล้วก็คำถามกับทางกรรมาธิการเสียงส่วนมากไว้ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับ
ต่อไปท่าน